แบบนี้ถ้าเราจะเติมน้ำมัน เราก็เปิดเบาะเพื่อเติมน้ำมันได้เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เอาลง เราจะให้กล่องบล็อกอยู่ตำแหน่งตรงไหนเราก็เลื่อนกล่องบล็อกเข้าไปสมมุติ ผมขับคนเดียวไม่มีคนซ้อนผมอยากให้กล่องบล็อกเขาอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของล้อเพื่อจะได้ศูนย์ ผมก็ เลื่อนกล่องบล็อกเข้าไป ผมจะให้กล่องบล็อกอยู่ตำแหน่งตรงนี้ โอเคผมพอใจแล้วผมก็ล็อก นะครับพอเราล็อกเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ปกติเมื่อไหร่ที่มีคนซ้อนหรือเติมน้ำมันเราก็คลายน็อต ที่ล็อกรางสไลด์เนี่ย แล้วก็ถอยหลัง ถอยกล่องบล็อกออกมา ครับแล้วก็เติมน้ำมัน ได้ ตัวนี้ผมว่าจะเชื่อมเป็นตัว T ก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะเชื่อมไหมแต่ตอนนี้จะใช้ประแจไปก่อน ก็ประมาณนี้ครับ